นักร้องรำวงชื่อดังขับเก๋งเสียหลักชนการ์ดเรลร่างกระเด็นออกนอกรถเสียชีวิต เกิดเหตุรถเสียหลักชนการ์ดเรลริมถนนที่ปทุมธานีนักร้องรำวงชื่อดังร่างกระเด็นออกนอกตัวรถเสียชีวิตเร่งสอบสาเหตุ เมื่อเวลา 7:45 น.วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 68 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีได้รับแจ้งเหตุมีรถเก๋งเฉี่ยวชนกับการ์ดเรลถนนรังสิตนครนายกคลอง 12 ฝั่งขาเข้าม.3 ต.บึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีจึงประสานอาสามูลที่ริวโรกยุ่งและศูนย์กู้ชีพเทศบาลเมืองสนั่นรักไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่นิสสันมาสีดำป้ายทะเบียนดพ4901 กรุงเทพมหานครช่วงหน้าพังยับเยินใกล้กันพบศพนายชำนาญอินน้อยอายุ 56 ปีนักร้องรำวง วงศรสุพรรณโช ร่างกระเด็นออกจากตัวรถเสียชีวิตอยู่บนถนน จากการสอบถามนายชลอเครือโชติกรรมการอาสามูลนิธิรวมกันอยู่จังหวัดปทุมธานีทราบว่าได้รับแจ้งเหตุประมาณ 7:45 น.มีรถเก๋งเฉี่ยวชนกับการ์ดเรลริมถนน จึงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตกระเด็นออกมาจากนอกรถซึ่งผู้เสียชีวิตรายนี้คือนายชำนาญเป็นนักร้องรำวงประจำวงศรสุพรรณโช ด้านตำรวจสถานีตำรวจภูธรธัญบุรีกล่าวว่าเบื้องต้นได้ถ่ายภาพในที่เกิดเหตุไว้เรียบร้อยแล้ว จากนี้จะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเบื้องต้นประสานอาสามูลนิธิรวมกันอยู่ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชันสูตรเพิ่มเติมที่ศูนย์นิติวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์รังสิตและจะได้แจ้งญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป